Drop it.
สวัสดีครับมาพบกับผมขุนศรีขายที่ดินอีกครั้งนะครับวันนี้ผมพามาเยี่ยมชมที่ดินที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นที่ดินที่น่าลงทุนอีกแปลงหนึ่งย่านอำเภอคลองหลวงนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ พิกัดของที่ดินเราอยู่ในซอยเอราวัณสามสิบหกนะจากปากซอยเข้ามาถึงที่ดินก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับ หรือจะเข้ามาทางถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ก็มาถึงที่ดินประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก่อนจะถึงที่ดินของเราก็จะมีอพาร์ตเมนต์นะฮะจะมีอพาร์ตเมนต์สามชั้นนะ จากปากซอยเข้ามาก็จะมีอพาร์ตเมนต์สามชั้นอยู่ด้านขวามือ แล้วก็ตรงมาประมาณสัก ร้อยเมตรนะโดยประมาณก็จะมาเจอสนามฟุตซอลเนี่ยฮะ ถ้าท่านเห็นสนามฟุตซอลนี่ก็คือใกล้จะถึงที่ดินของเราแล้วนะฮะตรงไปประมาณสี่สิบกว่าเมตรนะฮะโดยประมาณก็จะถึงที่ดินของเรานะครับผมนี่คือที่ดินแปลงของเราที่ขายนะครับถ้าเข้ามาจากปากซอยที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะผมจะมีติดป้ายไว้ตรงด้านหน้าที่ดินชัดเจนนะเป็นไวนิลหนึ่งแผ่นแล้วก็จะมีตรงเสาไฟฟ้าต้นนั้นอีกสองแผ่น สังเกตได้ไม่ยากนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้ากว้างยี่สิบสองเมตรแนวลึกอยู่ที่เจ็ดสิบสองเมตรเนื้อที่หนึ่งไร่นะแปลงนี้ราคาขายอยู่ที่ตารางวาละ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ ราคาทั้งแปลงอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนนะราคานี้ค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับ แปลงนี้ก็เป็นโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้เลยนะฮะที่ดินของเราหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับด้านหน้านี่ติดถนนลักษณะลูกรังหินคลุกนะฮะแนวถนนกว้างหกเมตร ส่วนเข้าไปด้านในก็มี บ้านคนอยู่อาศัยสองหลังนะครับ ก็ถือว่ามีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะปากซอย ก็มีกลางซอยก็มีท้ายซอยก็มีนะครับแปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อ สร้างเป็นที่อยู่อาศัยหรือจะทำเป็นลักษณะโกดังเก็บสินค้าเหมือนด้านในก็เหมาะนะเพราะว่า ด้านหน้านี่มีระบบไฟฟ้าเป็นระบบไฟฟ้าสามเฟสแล้วนะครับ ประปาก็เข้ามาถึงหน้าที่ดินแล้ว หรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์แปลงนี้ก็เหมาะนะเพราะว่าบริบทโซนนี้ก็ ชุมชนอาจจะยังไม่หนาแน่นแต่ว่าบรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฝั่งตรงข้ามของเราก็เป็นที่ดินเปล่าแปลงนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงไม่เปลี่ยวแน่นอนนะฝั่งนั้นก็มีบ้านอยู่หลายหลังนะฮะ ปากซอยตรงนั้นก็มีอพาร์ตเมนต์สามชั้นเข้ามาก็เป็นสนามฟุตซอลนะเป็นที่อยู่อาศัยก็เหมาะหรือทำเป็นบ้านสวนก็เหมาะหรือทำเป็นลักษณะโกดังเก็บสินค้าก็ยิ่งเหมาะนะเพราะว่า ตอนนี้สามารถเชื่อมต่อไปทางถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ไปออกถนนพหลโยธินได้เลยนะหรือจะออกไปทางคลองหลวงไปทางเส้นรังสิตนครนายกก็ได้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวผมพาเดินดูขอบเขตที่ดินนะ ก่อนโอนซื้อขายกรรมสิทธิ์เราจะมีการสอบเขตรังวัดให้แน่นอนนะอันนี้ผม วัดขอบเขตคร่าวๆไว้ตรงนี้แล้วกันนะผมปักมีเสาไม้ต้นหนึ่งไว้เนี่ย ติดถนน ยี่สิบสอง เมตรอะแนวลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เมตรนะขอบเขตด้านนี้ก็มาชนตรงเสาต้นนี้เลยนะผมปักเสาไม้ไว้นะครับแล้วก็พ่นสีไว้ ปัจจุบันที่ดินของเรายังไม่ได้ถมนะครับต้องถมเพิ่ม ถมไม่เยอะฮะจริงๆก็ที่ดินมีการถมไว้บ้างบางส่วนนะครับแต่ก็ต้องถมเพิ่ม ถมเพิ่มไม่เยอะระดับจริงๆมันต่ำกว่าถนนประมาณสักห้าสิบเซนนะผมตีว่าถมเพิ่มสักหนึ่งเมตรแล้วการให้สูงกว่าถนนสักห้าสิบเซนนะฮะ ก็เป็นที่ดิน อีกแปลงหนึ่งที่ฝากไว้ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาแล้วกันนะเพราะว่าราคาจับต้องได้นะ เข้ามาจากปากซอยก็เพียงแค่สามร้อยเมตร ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาหนึ่งปีนะครับ ครับวันนี้ต้องล่ำลากันแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีครับ